สดชื่นเยอะขึ้นเลยนะฮะวันนี้ขออภัยทีนะครับเตรียมกีตาร์เตรียมอะไรไว้แล้วลืมออกมาทั้งหมดเลยนะฮะ
เก่งมาก
เก่งมากที่ลืมมาเหรอ
ไม่ชมกามินค่ะ
อืม อืมอร่อย กามิน ดุกดิกดุกดิกเลย ยู งงใช่ไหมงงทางต้องปรับกลับสลับเพราะว่างงจริงนะครับพอพอเปลี่ยนฟลิปกล้องปุ๊บขยับตัวไม่ถูกเลยนะพี่เชื่อผมปะ ได้ไม่กดกดกลับแล้วกดกลับแล้วกดกลับแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วพี่หลุดเรียบร้อยนะครับผมหลอดหยอกหยอกหยอก กามินยูอร่อย อร่อยจริงนะเนี่ยอันเนี้ยอร่อยเออยูโชว์อันไหนอันไหนให้เพื่อนๆดูใครชอบอันไหนอันนี้ โชว์เลยโชว์เลยใครชอบอันนี้นะครับกามินชอบกินมากนะฮะ
กามินชอบอันไหนกามินชอบอันไหนคะ
제일 좋아하는 맛이 무슨 맛인지.
둘 다 맛있는데 제일 이게.